ปั๊บอ่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอ่ายินดีต้อนรับเช่นเคยครับนะช่วงเขาเรียกว่าอะไรล่ะ หมดแล้วซีซั่นนี้นะครับกำลังจะเริ่มซีซั่นใหม่แต่ไม่ต้องห่วงครับโอ้โหในช่วงปิดฤดูกาลนี่ฟุตบอลนี่ยับเลยครับโอ้โหจะเตะอะไรกันนักกันหนาไม่ว่าจะเป็นคัดบอลโลกหรือแม้กระทั่งยูฟ่าคัพเวิลด์คัพนะครับที่สหรัฐอเมริกาตารางก็มาเป็นที่เรียบร้อยก็โอ้น่าสนใจหลายคู่ครับแต่วันนี้เองเรามาดูข่าวข่าวของการย้ายตัวผู้เล่นกันหน่อยดีกว่าครับเพราะว่าในฤดูกาลนี้นี่แหม่สายปาดหน้านี่ปาดหน้ากันเยอะเลยนะทีมนั้นจะเอาคนนั้นทีมนั้นจะเอาคนนี้ถือว่าได้รุ้นกันสนุกเลยครับเดี๋ยววันนี้มาดูครับว่าวันที่สองนะนักเตะคนไหนได้ชูเสื้อแล้วบ้างแล้วโอกาสที่นักเตะแต่ละรายจะย้ายไปแต่ละทีมมีใครบ้างจะพยายามอัปเดตให้เป็นวันๆไปนะครับเพราะว่าช่วงนี้ข่าวก็วิ่งกันมั่วเหลือเกินครับเดี๋ยวไปจัดกันไปเช่นเคยเหมือนเดิมครับก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม โปรดีจัดไปครับสำหรับสาวก YouTube Premium ครับราคาเริ่มต้นเพียง สิบเก้า บาทครับหรือรายเดือนเพียง หกสิบเก้า บาทนะครับสามารถแจ้งเตือนอัตโนมัติในการต่ออายุและโปรโมชั่นมากมายครับยังมีแอปสตรีมมิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็น Netflix Disney Plus และทุกแอปสตรีมมิ่งเองราคาถือว่าถูกเลยนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถแอดไลน์หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยครับ นะมาเริ่มกันที่คนแรกกันเลยดีกว่าครับสำหรับข่าวข่าวของวันนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับมาเตอัสคุนญ่าครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องใช้คำว่าต้องรอคำว่าแมนยูประกาศเลยนะเพราะว่าช่วงหลังนี่แหล่งข่าวก็เริ่มไม่ค่อยแม่นครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับประกาศคว้าตัวมาเตอัสคุนญ่าครับใช้คำว่ากองหน้าเบอร์สิบดีกรีทีมชาติบราซิลซึ่งในช่วงหลังนี่ก็เป็นตัวหลักของเกมรุกของบราซิลนี่หลายนัดเลยครับย้ายจากวูฟมาแมนยูด้วยค่าฉีกสัญญา หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ คือหมดแล้วนะยูไนเต็ดบอกมีอยู่เท่านี้ครับซื้อได้ตัวเดียวครับเซ็นสัญญายาวเลยห้าปีครับแล้วก็มีออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มอีกหนึ่งปีซึ่งเงื่อนไขการชำระของทางมาเตอัสคุนญ่าเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยภายหลังมาว่าใช้วิธีการผ่อนชำระครับเป็นสามงวดตามตลาดซื้อขายคือสามตลาดจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับก็ถือว่าค่อยๆจ่ายครับเพราะว่าเงินยังมีน้อยโอ้โหแล้วก็ซื้อตัวแรกนี่มาซับแพงเลยครับมาเตอัสคุนญ่าเองน่าจะได้เริ่มจริงๆก็คือทัวร์นาเมนต์อ่าอุ่นเครื่องที่ที่น่าจะที่อังกฤษเลยนะครับเพราะว่า ทัวร์ของทาง pre-season เองคุนญ่าเองเนี่ยมีโปรแกรมรับใช้ทีมชาติบราซิลในการคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกด้วยครับแล้วก็คุนญ่าเองดันเป็นตัวหลัก แต่ต้องดูครับว่าจะเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทางนาอันเช่ของเวอร์ชิเวอร์บราซิลเวอร์ชันใหม่เลยหรือเปล่านะครับส่วนอีกหนึ่งข่าวก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจสุดๆครับโอ้โหในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานี่ประโคมกันยับเลยครับคือบูโน่เฟอร์นันเดสครับล่าสุดเลยครับเอาฮิลานี่งัดแผนสำรอง ในกรณีถ้าสมมุติไม่ได้บูโน่ใช่ไหมยังมีคือโอนาน่ากองกลางทีมแอสตันวิลล่าครับไม่ใช่โออาดามาโอนาน่าครับเป็นเป็นอามาดูโอนาน่านะมิดฟิลด์ตัวกลางร่างใหญ่ของทางแอสตันวิลล่าแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็คือล่าสุดเนี่ยเอเย่นของทางบูโน่เฟอร์นันเดสเองได้มีการไปคุยเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เดินทางกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อจะเข้ามาคุยกับบอร์ดบริหารของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าจะเอายังไงต่อในเคสของทางบูโน่เฟอร์นันเดสครับเพราะด้วยราคาที่ขายได้รวมถึงค่าเหนื่อยที่นักเตะจะได้เนี่ยเอาจริงๆถือว่ามันมันสามารถพัฒนาทีมไปได้เยอะแล้วเป็นข้อเสนอที่ปฏิเสธได้ยากซึ่งข่าวนี้เนี่ยมาจากทางฟาบริซิโอโรมาโน่ด้วยครับก็การันตีว่าเอเย่นเนี่ยไปคุยที่ซาอุเรียบร้อยตอนนี้รอเข้าพบ เซตบอร์ดบริหารหรือหลังบ้านของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นนั่นหมายความว่าบูโน่ ไม่ปัดข้อเสนออยู่ที่ยูไนเต็ด จะพอใจกับตัวเลขและขายหรือเปล่าซึ่งโอกาสเนี่ยบอกได้คำเดียวว่า เจ็ดสิบ สามสิบ ครับซึ่งถ้าบูโน่เนี่ยโดนปล่อยจริงทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอวินเงลก็มีรายงานมาเลยครับว่าถ้าบูโน่โดนปล่อยลูเบนอาโมริมเองอาจจะได้กองกลางตัวใหม่ที่เป็นลูกน้องเก่าของทางลูเบนอาโมริมที่สปอร์ติ้งลิสบอนเองก็ ถามว่าจะจะจะมาแทนบูโน่ได้หรือเปล่าก็ไม่ถึงขั้นขนาดนั้นแต่ด้วยผลงานของทางมิดฟิลด์ตัวกลางของทาง Sporting Lisbon ที่ที่รูเบนอโมริมคุมอยู่เนี่ยเอาจริงๆถือว่าผลงานไม่ขี้เหร่เลยนะนะไม่ขี้เหร่เลยครับก็เดี๋ยวต้องดูต่อไปครับเพราะว่าเคสนี้เนี่ยเป็นเคสที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับส่วนของทางลิเวอร์พูลครับล่าสุดเองมิลอสเคอร์เคสครับที่เป็นข่าวตั้งแต่ช่วงปิดฤดูกาลนะล่าสุดเลยลิเวอร์นี้ตกลงสัญญาส่วนตัวกับมิลอสเคอร์เคสเรียบร้อยแล้วครับเหลือแค่การเจรจากับต้นสังกัดเท่านั้นซึ่ง น่าจะไม่มีปัญหาเพราะคาดการค่าตัวเนี่ยมิลอสเคอร์เคสเนี่ยปล่อยได้ราวๆสี่สิบห้าเลยนะสี่สิบห้าล้านปอนด์หรือประมาณ สองพัน ล้านบาทครับซึ่งแหล่งข่าวก็มาจากฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยแหละครับเพราะว่าเคอร์เคสเนี่ยพอใจกับเงื่อนไขเรียบร้อยส่วนบอร์นมัธเนี่ยโอ้โหแล้วลองจินตนาการบอร์นมัธปล่อยเคอร์เคสปล่อยฮุยเส้นสองตัวนี้ร้อยแล้วอ่ะโอ้โหทีมอย่าง เอ เอฟ ซี บอร์นมัธขายนักเตะได้ระดับร้อยล้านนี่ไม่ธรรมดานะก็ถือว่าโอกาสที่จะมาย้ายมาเล่นที่แอนฟิลด์ก็มีสูงครับสำหรับมิรอสเคอร์เคสครับส่วนเคสของทางลิเวอร์อีกหนึ่งเคสคือฟอร์เรนเวียตเนี่ยแหละคือฟอร์เรนเวียตเองเนี่ยณเวลานี้เนี่ยโอ้โหก่อนหน้านี้ข่าวแรงมากแต่ล่าสุดเลยเนี่ยทางพอจอยครับอีกหนึ่งแหล่งข่าวออกมาเปิดตัวเลขของทางฟอร์เรนเวียตว่า ตัวเลขที่ลิเวอร์เสนอให้เนี้ยณเวลาเนี้ยมันยังไม่เป็นที่พอใจคือลิเวอร์เองเนี่ยล่าสุดที่เสนอไปเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านยูโรนะครับหรือประมาณ สี่พันหกร้อยแปดสิบ ล้านบาทรวม add-on แต่ โดนเลเวอร์เนี่ยเหมือนจะโดนบอกปัดไปเพราะเลเวอร์เองเนี่ยต้องการหนึ่งร้อยห้าสิบซึ่งถ้าถ้าไม่ได้เคสแบบเนี้ยทางลิเวอร์เองก็เหมือนมีข้อเสนอคือถ้าอย่างนั้นก็อาจจะเป็นแบบหนึ่งร้อยสามสิบและแนบทางฮาวิเอลเลียตหรือคอนซ่าไปด้วยคราวนี้ก็ต้องดูครับว่าเลเวอร์คูเซ่นโอ้โหหนึ่งร้อยสามสิบมึงยังปัดโอ้โหถือว่าฟอร์เรนเวียสครับแต่ด้วยอายุครับแล้วผลงานเนี่ยคือมันมีทั้งความคาดหวังและก็ความเป็นห่วงหลายๆคนก็อาจจะเป็นห่วงเรื่องราคากับสถานการณ์เขาเรียกว่าอาการบาดเจ็บกับสไตล์ฟุตบอลอังกฤษนะส่วนหลายๆอีกอีกส่วนหนึ่งก็เป็นห่วงเรื่องฟอร์มการเล่นครับว่ามาเจอฟุตบอลอังกฤษจะเป็นยังไงแต่ดูจากราคาเนี่ยผลงานเท่านั้นครับที่จะเป็นเขาเรียกว่าข้อพิสูจน์นะครับส่วนอีกหนึ่งนักเตะที่อยู่เฉยๆก็ มีข่าวแรงซะเลย <laughs> ดอนนารุม่าครับดอนนารุม่าเองเนี่ยก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเล่นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเองเจ้าตัวเองก็มีข่าวค่อนข้างเยอะครับว่าเจ้าตัวเองเนี่ยไม่สามารถตกลงสัญญาค่าเหนื่อยกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงได้ซึ่งปารีสเองเนี่ยออกมา บอกชัดเจนครับว่าดอนนารุม่าเองเนี่ยค่าเหนื่อยของเขาต่อปีนะต่อปีเนี่ยจ่ายไหวอยู่แค่ประมาณหกล้านยูโรหรือประมาณสองร้อยสิบหกล้านบาทแต่ ดอนนารุม่าเองต้องการประมาณสิบล้านครับซึ่งอายุของเขาและดีกรีเนาะทีมชาติสโมสร ใช้คำว่าสี่ถ้วยในฤดูกาลนี้ก็ไม่แปลกครับที่ดอนนารุม่าจะมีสิทธิ์ต่อรองพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าปารีสจ่ายไม่ไหวเนี่ยหลายทีมเลยครับที่ที่มีโอกาสได้ซึ่งทีมที่สามารถจ่ายค่าตัวผู้รักษาประตูและค่าเหนื่อยได้เนี่ยอ่ะไม่ต้องอะไรมากครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เอ่ยหรือแม้กระทั่งอ่าของทางบาร์เซโลนาที่มีข่าวกับผู้รักษาประตูหลายตัวครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังใช้ผู้รักษาประตูขัดตาทัพอย่างเชสนี่อยู่อ่าลิซันไอไม่ใช่ลิซันโดเอมาโนมาติเนสของแอสตันวิลล่าก็ยังว่างงานถูกไหมมันลงมันลิดคือเชลซีอย่างเงี้ยคือโอ้โหคือแต่ละทีมเนี่ย พูดได้คำเดียวครับว่าสิบล้านยูโรเนี่ยที่เอ่ยชื่อมาเนี่ยพร้อมจ่ายหมดแล้วไม่น่าเชื่อมีข่าวกับแมนยูด้วย <laughs> กับแมนยูแต่แมนยูเนี่ยก่อนจะซื้อใครขายตัวเก่าออกไปให้ได้ก่อนนะก็ถือว่าได้ลุ้นครับสำหรับดอนนารุม่าครับส่วนของทางชิงสิงห์บูเชลซีกันบ้างครับล่าสุดนี้ confirm แทบจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเหลียมดีแรปครับใช้คำว่าไอ้หนุ่มเครื่องแรงจากอีฟสวิตครับเชลซี น่าจะไม่ติดปัญหาตอนนี้รอชูเสื้ออย่างเดียวครับเพราะว่าเลียมดีแลบเนี่ยเรื่องสัญญาตกลงเรียบร้อยทั้งสโมสรและเจ้าตัวแล้วล่าสุดครับสาตรวจร่างกายผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยดีแลบบอก <laughs> ถ้าตรวจร่างกายไม่ผ่านนี่ตลกเลยนะสุดท้ายเนี่ยดีแลบเองก็น่าจะ ทันไปช่วยเชลซีในช่วงยูฟ่าคัพเวิลด์คัพที่สหรัฐอเมริกาด้วยน่าจะได้เห็นฟอร์มของเจ้าหนูดีแลบแน่นอนครับเจ้าหนูก็จริงครับแต่สูงเกือบหนึ่งร้อยเก้าสิบนะโอ้เชลซีนี่แล้วราคาไม่แพงด้วยครับดีแลบเนี่ยได้มาราวๆสาม สามสิบต้นๆเท่านั้นเองส่วนอีกหนึ่งตัวที่ต้องใช้คำว่าอีกหนึ่งตัวครับอีกหนึ่งนักเตะที่เนื้อหอมมากในช่วงปิดตลาดโดยเฉพาะทีมในอังกฤษนั่นก็คือไบรอันเอมโบโมครับล่าสุดเป็นทางอาร์เซนอลครับที่ออกมาประกาศชัดเจนแล้วแหล่งข่าวมาจากฟาบริซิโอโรมาโน่ด้วยครับว่าอาร์เซนอลเริ่มโปรเจกต์ใหญ่ในการล็อกเป้าไบรอันเอมโบโมจากเบรนท์ฟอร์ดมาร่วมทัพครับแต่ต้องใช้เขาเรียกว่าต้องใช้ความพยายามเยอะหน่อยเพราะว่าเอมโบโมเองเนี่ยในฤดูกาลนี้ผลงานเขากับเบรนท์ฟอร์ดนี่ต้องใช้คำว่าระดับห้าดาวเลยการที่จะย้ายมาอยู่เนี่ยคือต้องดึงเพราะว่าหลายทีมสนใจไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวนิวคาสเซิลเองเชลซีหรือแม้กระทั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีข่าวกับเขาไปทั่วเนี่ยครับก็อยากได้ทางเอมโบโมมาแล้วเป็นตัวริมเส้นฝั่งขวา ถนัดเท้าซ้ายที่ถือว่าผลงานเด่นมากๆในฤดูกาลนี้ครับก็ต้องดูว่าอาร์เซนอลจะสมหวังหรือเปล่าเพราะอาร์เซนอลนี่ข่าวเยอะจริงยูเคเลสเอ่ยแพทริกชีคเอ่ยมาหมดครับแต่ยังไม่มีใครชูเสื้อแล้วปัญหาของอาร์เซนอลตอนนี้เลยเนี่ยคือโทมัสปาเตนี่แหละครับเพราะว่าล่าสุดเลยบาร์เซโลนาครับเตรียมใช้คำว่าดึงโทมัสปาเตกลับมาเล่นที่สเปนอีกครั้งเพราะอย่าลืมว่าปาเตเองเนี่ยเคยเล่นให้กับทางแอตเลติโกมาดริดแล้วคือบาร์เซโลนาเองมีการขยับแน่นอนครับแล้ว character ฟุตบอลของทางปาเตเนี่ยถ้ามาคุมจังหวะในแดนกลางเพราะก่อนหน้านี้เองเนี่ยของทางบาร์เซโลนาโดยเฉพาะแผงมิดฟิลด์เนี่ยมันเป็นสายสดที่ไม่ได้มีประสบการณ์สูงการได้ปาเตมานี่ถือว่าเสริมแก่งให้บาร์เซโลนาและคุมจังหวะรับกับจังหวะรุกได้ดีแล้วปัญหาคือปาเตเองเนี่ยจะหมดสัญญากับอาร์เซนอลเองในสิ้นเดือนมิถุนาแต่สัญญายังล่าช้าอยู่นั่นแหละครับคือคือสิ่งที่ทำให้ให้หลายๆสื่อมองว่าโอกาสที่ปาเตจะโดนขายหรือ เสียตัวแบบไม่มีค่าตัวก็มีสูงครับสำหรับโทมัสปาเตนะอันนี้เดอะซันรายงานนะครับก็ก็ต้องต้องใช้คำว่าเช็คนิดนึงคราวนี้เรามาดูของกานาโชกันหน่อยดีกว่าคนสุดท้ายแล้วครับสำหรับวันนี้กานาโชเองล่าสุดเลยเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยแสดงออกค่อนข้างชัดเจนครับหลังจากที่หลุดจากแผนการทำทีมของรูเบน อโมริมแล้วก็มีปัญหาภายในค่อนข้างเยอะโอกาสที่จะไปต่อสำหรับทางกานาโชกับอโมริมเองเนี่ยค่อนข้างยากครับกานาโชเองมีโอกาสที่จะไปเล่นให้กับเชลซีหลังจากที่ อ่าการ์นาโชเองแทบจะเขาเรียกว่าอะไรอะหมดใจละแล้วอโมริมเองก็เหมือนจะไม่ได้ใช้งานในช่วง post-season หรือช่วงทัวร์เอเชียก็เห็นได้ชัดครับว่าการ์นาโชนี่แกลงมาแค่ยืดเส้นยืดสาย ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองถ้าปล่อยจริงๆการ์นาโชก็น่าจะอยู่ราวๆหกสิบล้านปอนด์แต่เส้นทางของการ์นาโชจะไปไหนนั่นอีกเรื่องหนึ่งครับเพราะว่าคือเชลซีอ่ะอยากได้แน่ๆแล้วเพราะอย่าลืมว่าล่าสุดเองเนี่ยข่าวของเจอดอนซานโชเนี่ยคือซานโชเนี่ยเหมือนเชลซีจะเลือกเสียค่าปรับห้าล้านปอนด์แล้วไม่ซื้อในราคายี่สิบห้าแล้วเอาส่วนต่างตัวเนี้ยมาซื้อพวกเซตที่เป็นตัวที่ต้องการไม่ว่าจะเป็นการนาโชเอยหรือแม้กระทั่งนักเตะตัวอื่นกลายเป็นว่าเชลซีมองแบบนั้นไปแล้วครับนั่นหมายความว่า ฤดูกาลหน้าซานโชกลับมาโอลด์แทฟฟอร์ดนะ <laughs> แค่คิดก็สนุกแล้วนะ <laughs> ส่วนของทีมอื่นๆมีเอเวอร์ตันครับที่ สนใจดึงตัวจอห์นสโตนนะกลับมาเล่นในกูดิสันพาร์คอีกรอบนะครับหลังจากที่เหมือนสโตนเองน่าจะหลุดจากการทำทีมของทางเป๊ปไปแล้วถูกไหมส่วนไบรตันครับ ตัวซูอัลเปโดกองหน้าตัวหลักของทางไบรตันเนี่ยมีข่าวเยอะไบรตันเลยตั้งราคาเจ็ดสิบล้านปอนด์ซึ่งเอาจริงๆถ้า rate เจ็ดสิบล้านกับทางเปโดเนี่ยโอกาสที่ทีมจะมาคว้าตัวค่อนข้างยากครับเพราะว่าผลงานในในในฤดูกาลที่ผ่านมาก็ไม่ได้เด่นมากแล้วก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บเข้ามารบกวนด้วยคราวนี้เดี๋ยวก็ต้องดูครับว่าว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไบรตันเองถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ ผลิตนักเตะแล้วขายได้ราคาค่อนข้างดีอันนี้ก็คืออัปเดตข่าวสำหรับตลาดการซื้อขายประจำวันที่สองนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตเพิ่มเติมหรือว่าเป็นข่าวใหญ่ๆก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีสำหรับวันนี้ไปแล้วครับนะถ้ายังไงก่อนไปอย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะไปแล้วจ้ะ